พอหญิงท้องนะคะ น้ำหนักขึ้นมาถึง สิบสาม โลค่ะเดือนแรกเนี่ยลงมาที่แบบ เก้า โลเลยค่ะ พอลงที่ เก้า โลปุ๊บเหลือติดตัวอยู่แค่ สี่ โลเท่านั้นนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เรามาในประเด็นที่แบบฮอตมากๆ เพราะว่ามีคนถามหญิงมาแบบเยอะมากเลยนะคะ เกี่ยวกับประเด็นที่ว่าผอมหลังคลอดทำยังไงค่ะ ถามมาทั้งแบบเจอตัวจริงก็ถามนะคะ แล้วก็ไลน์มานะคะใน direct message นะคะ ใน Facebook ไอ จี อะไรเงี้ยมาแบบแล้วก็คอมเมนต์อะไรเงี้ยกันเยอะมากๆเลย ก็เลยอยากจะทำคลิปนี้เอาไว้นะคะ เผื่อว่าเพื่อนๆเนี่ยกำลังหาคำตอบนะคะ จะได้แบบเป็นประโยชน์ร่วมกันเนอะมาแชร์ประสบการณ์ด้วยกันค่ะ คือพอหญิงท้องนะคะ น้ำหนักขึ้นมาถึง สิบสาม โลค่ะ <laughs> ก็เยอะเหมือนกันนะคะ คือเยอะกว่าที่แบบตั้งใจเอาไว้ค่ะ แรกๆตั้งใจเอาไว้แค่แบบเดือนละโลเท่านั้น ก็คือเต็มที่นะคะ พอจบคลอดน้องเนี่ยก็น่าจะอยู่ที่ประมาณสัก เก้า โล สิบ โลนะคะ แต่ว่าด้วยความที่แบบท้องเนาะ กินอะไรมันก็อร่อยอ่ะ ยิ่งแบบของหวานยิ่งแบบชอบมากๆ ยิ่งกินก็ยิ่งฟินนะคะ มันเลยพุ่งไปถึงแบบเลข สิบสาม เลยค่ะ แต่ว่าพอถึงเวลาเดือนแรกนะคะ จะลดแบบค่อนข้างง่าย เดือนแรกเนี่ยลงมาที่แบบ เก้า โลเลยค่ะ พอลงที่ เก้า โลปุ๊บ เหลือติดตัวอยู่แค่ สี่ โลเท่านั้นนะคะ ที่ว่าเดือนแรกเนี่ยลงง่ายๆนะคะ เพราะว่าเป็นเพราะว่าหญิงอยู่เดือน เวลาที่เราอยู่เดือนเนี่ยเราก็จะแบบกินอะไรไม่ค่อยได้นะคะ ตามแบบโบราณเขาเชื่อกันนะคะ เวลาที่กินเนี่ยของมันก็จะแบบจำกัดมากๆเลย ขนมเนี่ยแทบจะหยุดแล้วก็งดแบบกินไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าหนึ่งก็คือไม่แน่ใจค่ะว่าลูกของเราเนี่ยจะแพ้นมวัวหรือเปล่าอ่ะแล้วก็หยุดไปนะคะ แล้วก็โบราณเขาก็แบบไม่ให้กินด้วยค่ะ เนื้อสัตว์นะคะก็จะกินได้แค่แบบมีไก่นะคะ แล้วก็มีหมูนะคะที่สามารถทานได้ แล้วก็อาหารเนี่ยคือว่าง่ายคือต้องทานอาหารที่แบบเขาจัดมาให้เตรียมมาให้ค่ะ หญิงก็เลยแบบจะงดของหวานไปแบบอัตโนมัติเลยนะคะ รวมไปถึงต้องปั๊มนมทุกสามชั่วโมงค่ะ ตื่นทุกสามชั่วโมงนะคะ แบบคอยให้นมน้องนะคะ มันก็จะลงแบบเร็วมากในเดือนแรกคือ เก้า โลนะ หลังจากนั้นนะคะพอคลอดน้องมาได้ สาม เดือนค่ะ น้ำหนักก็จะอยู่ที่ตัวประมาณ สอง โล อันเนี้ยยังไม่ได้ยังไม่ได้เป้าของเรานะคะ เราก็แบบพยายามไปเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่ง สี่ เดือน น้ำหนักเหลือ ศูนย์ โลค่ะ ที่น้ำหนักแรกของเรานะคะ ก็คือก่อนที่จะมีน้องนั่นเองค่ะ วิธีแรกนะคะก็คือเป็นวิธีการที่เรียกว่าคล้ายๆกับว่าสกินลีนค่ะ วิธีการนี้นะคะก็คือเป็นการเลือกกินค่ะ คือกินของมันของทอดแล้วก็น้ำมันให้น้อยนะคะ อย่างเช่นเวลาที่เรากินอาหารนะคะ พวกเป็นพวกผัดผัดกะเพรานะคะ แล้วก็ผัดผักอะไรพวกนี้เราก็จะเลือกตักกินแต่แบบเนื้อๆอะไรที่แบบเป็นน้ำมันเนี่ยเราก็แบบไปแตะต้องมันให้น้อยๆนะคะ รวมไปถึง กับข้าวที่แบบเป็นพวกแบบกะทิค่ะ พวกแกงต่างๆนี่ค่ะ หญิงก็จะตักแต่พวกเนื้อเข้ามานะคะ แล้วก็กินกับข้าวนะคะ มันก็จะช่วยให้นะคะ พวกที่เป็นน้ำมันกับพวกที่เป็นกะทิเนี่ยเข้าร่างกายของเราแบบน้อยมากๆเลยค่ะ รวมไปถึงพวกซอสนะคะ พวกซอส พวกซอสมะเขือเทศ ซอสพริกเนี่ยจำไว้เสมอเลยค่ะว่าซอสเท่ากับน้ำตาล เพราะฉะนั้นกินซอสให้น้อยนะคะ ถ้าเกิดกินซอสน้อยลงน้ำตาลในตัวของเราเนี่ยก็จะน้อยลงเหมือนกันค่ะ รวมไปถึงถ้าเกิดของอันไหนที่หญิงรู้สึกว่าแบบมันไม่อร่อย
Okay.
หญิงก็จะแบบจะหยุดทันที คือจะแบบไม่ไปพยายามกินนะคะ จะคิดซะว่าถ้าเกิดมันเป็นแคลอรี่ที่แบบเข้าร่างกายของเรา มันไม่คุ้มมากๆเลยนะคะ ที่แบบเราจะไปพยายามออกกับของที่แบบมันไม่ได้อร่อยเลยนะคะ ถ้าเกิดอันไหนไม่อร่อยคือหยุดกินเฉพาะของที่แบบเราชอบเท่านั้นนะคะ อันนี้ก็จะพอช่วยได้ค่ะ และข้อสองนะคะก็คือลดขนมค่ะ อย่างตอนที่เราท้องนี่นะคะ แบบเวลาที่เรากินของหวานมันจะฟินมากๆเลยเนาะ ตามใจปากได้เต็มที่ค่ะ แต่พอคลอดน้องแล้วนะคะ เราต้องลดขนมลงค่ะ หญิงก็จะใช้วิธีการที่ว่าถ้าเกิดวันไหนนะคะ ได้กินขนมไปแล้วเนี่ย ก็จะงดน้ำหวานค่ะ พวกน้ำอะไรที่แบบมันหวานๆก็จะหยุดเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดวันไหนกินน้ำหวานก็จะไม่กินขนม หรือว่าถ้าเกิดวันไหนไม่ได้อยากกินมากมาย ก็จะกินแบบเค้กแค่แบบครึ่งชิ้นนะคะ ก็คือแบบพยายามปรับจิตใจตัวเองค่ะ ให้แบบกินให้มันน้อยๆนะคะ แต่ว่างดไปเลยก็ไม่ได้นะคะ เพราะว่าเราต้องคอยปั๊มนมแล้วก็เลี้ยงลูกเนาะ สิ่งพวกนี้มันแบบทำให้เราแบบชุ่มชื่นหัวใจ ขอแม่สักนิดนึงนะลูก ให้แบบใจมันแบบมันฟูหน่อยนะคะ และเวลาที่เราแบบอยากกินขนมมากๆนะคะ เราก็จะใช้วิธีนี้ค่ะ นั่นก็คือไปกินผลไม้แทน หญิงใช้วิธีการกินผลไม้นะคะ ผลไม้ที่หญิงกินเนี่ยก็จะเป็นผลไม้ที่น้ำตาลน้อยค่ะ จะกินวนอยู่แค่สี่อย่างนะคะ ก็คือฝรั่ง แอปเปิ้ล สาลี่ แล้วก็ชมพู่ค่ะ สี่อย่างนี้นะคะ จะคอยปอกแล้วก็เป็นกระปุกใหญ่ๆนะคะ ไว้ในตู้เย็นเลยค่ะ แล้วก็จะกินวันละแบบหนึ่งกระปุกใหญ่ค่ะ นอกจากจะช่วยให้เราลดขนมได้แล้วเนี่ย ก็ยังช่วยทำให้เราแบบขับถ่ายได้ง่ายด้วยนะคะ เพราะว่าปัญหาของคุณแม่ที่แบบหลังคลอดเนี่ย ก็คือจะขับถ่ายยากค่ะ ผลไม้สี่อย่างนี้ช่วยได้จริงๆนะคะ และที่สำคัญที่สุดนะคะ ก็คือต้องงดมื้อดึกค่ะ ถ้าเกิดหิวเวลาที่แบบตื่นมาปั๊มนมหรือให้นมลูก หญิงจะไม่กินเลยนะคะ จะกินแค่แบบน้ำเปล่าเท่านั้น ต้องใจแข็งมากๆเลยค่ะ และต่อมานะคะก็คือการดื่มน้ำเยอะๆค่ะ หญิงติดดื่มน้ำเยอะตั้งแต่ตอนช่วงท้องเลยนะคะ ก็คือเพื่อลูกในท้องของเรานะคะ จนตอนนี้คลอดน้องแล้วก็ยังดื่มน้ำเยอะอยู่ เวลาที่เราดื่มน้ำเยอะเนี่ยมันมีประโยชน์หลายอย่างเลยนะคะ คือหนึ่งช่วยให้เราอิ่มค่ะ รวมไปถึงช่วยให้เราแบบมีน้ำนมเยอะนะคะ แล้วก็ช่วยทำให้ผิวพรรณของเราเนี่ยแบบมันดีขึ้นด้วยนะคะ เวลาที่หญิงดื่มน้ำเนี่ยเคล็ดลับก็คือจะดื่มน้ำที่แบบไม่เย็นเป็นน้ำอุณหภูมิห้องนะคะ จะทำให้เราสามารถดื่มได้แบบอึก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 แบบกินได้แบบเยอะๆเลย เวลาที่กินน้ำเย็นนะคะ จะทำให้เรากินน้ำน้อยไปโดยอัตโนมัติ ถ้าเกิดเปลี่ยนมาเป็นน้ำที่แบบอุณหภูมิห้อง รับรองค่ะว่าเพื่อนๆจะกินน้ำได้เยอะขึ้นแน่นอนค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะก็คือข้อสี่ค่ะ ข้อนี้นะคะคือชั่งน้ำหนักทุกเช้า เวลาที่เราชั่งน้ำหนักทุกเช้าเนี่ยเราจะสามารถรู้เท่าทันตัวเองค่ะว่าน้ำหนักของเราเนี่ยไปถึงไหนแล้ว วิธีการลดน้ำหนักของเราอันนี้ แล้วก็เรากินแบบนี้เนี่ยมันเหมาะกับเราหรือเปล่านะคะ คือแบบเป็นการวัดผลแบบคร่าวๆจริงอยู่นะคะว่าน้ำหนักของเราเนี่ยมันไม่ได้บอกทุกอย่างนะคะ แต่ว่าหญิงมาสังเกตตัวเองนะว่าที่เมื่อไหร่ที่หญิงแบบไม่ค่อยได้ชั่งน้ำหนักช่วงนั้นน่ะน้ำหนักจะพุ่งเลยค่ะ แต่ถ้าเกิดเราชั่งทุกเช้า คอยแบบดูแลตัวเองนะคะ แล้วก็คอยแบบติดตามน้ำหนักเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเออช่วงนี้เรากินเยอะอะลดลงมาหน่อย ถึงเวลาอย่างนั้นนะคะ เราก็จะสามารถควบคุมน้ำหนักได้ดีเลยค่ะ ครบทุกข้อแล้วนะคะ มีทั้งหมด สี่ ข้อค่ะ หนึ่ง คล้ายๆว่าจะกินลีนค่ะ สอง คือลดขนม สาม คือกินน้ำเยอะๆ และ สี่ คือชั่งน้ำหนักทุกเช้านะคะ เป้าหมายต่อไปของหญิงนะคะ คืออยากจะลดน้ำหนักไปอยู่ที่ประมาณสัก สี่สิบห้า สี่สิบหก เหมือนเดิม คือตอนนี้อยู่ที่ สี่สิบแปด นะคะ อยากจะเป็น สี่สิบห้า สี่สิบหก คือแบบก่อนที่จะแบบ take ฮอร์โมนเพื่อเตรียมมีน้องค่ะ เพราะว่าช่วงนั้นรู้สึกแบบ happy กับหุ่นตัวเองมากๆเลยนะคะ ก็จะใช้วิธีเนี้ยต่อไปเรื่อยๆนะคะ ก็มาเป็นกำลังใจให้กันละกันเนาะ แล้วเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันนะคะ ว่าวิธีนี้มันยังได้ผลอยู่หรือเปล่านะคะ จะแบบลดลงไปอย่างที่ต้องการหรือเปล่าค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่ทุกคนนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ค่ะ และสำหรับคลิปหน้านะคะ อยากจะให้หญิงคุยเกี่ยวกับเรื่องอะไรก็คอมเมนต์กันข้างล่างได้เลยนะ ตอนนี้นะคะมีประเด็นเพิ่มละ เมื่อก่อนนี้นอกจาก beauty พวกแบบแต่งหน้าทำผมนะคะ เดี๋ยวนี้นะคะก็เริ่มมีแบบเรื่องคุณแม่คุณลูกแล้วนะคะ เพิ่มพูนประสบการณ์กันมากขึ้นแล้วนะคะ และอย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับคุณแม่คนนี้ด้วยนะคะ ไม่เคยพูดแบบนี้เลยนะเนี่ย กดไลค์ กดแชร์ เขินอะ วันนี้ต้องลาไปแล้วนะคะ บ๊ายบายจ้า จุ๊บ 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 บาย